จู่ๆผมก็กลายเป็นธิดาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเจ้าได้เห็นภาพนี้แสดงว่าวิญญาณของเราได้แลกเปลี่ยนกันอีกครั้ง และมีความเป็นไปได้ว่าจะมีครั้งต่อๆไป ข้าเก็บเสียงห้องนี้แล้ว ดังนั้นฟังสิ่งที่ข้าพูดต่อไปนี้ให้ดี โอ้ยทำให้ฉันกลัวซะแล้วสิ ข้าไม่สนใจว่าจุดประสงค์ของเจ้าคืออะไร และต้องการจะทำอะไร และไม่สำคัญด้วยว่าเจ้าทำอะไรครั้งสุดท้าย นี่มันภาพโฮโลแกรมหรือว่าอะไรเนี่ย แต่ต่อจากนี้ไปเจ้าต้องปฏิบัติตามกฎของข้า มิฉะนั้นข้าจะ นี่กำลังจะอวดพลังกับฉันใช่ไหม ฉันไม่ยอมให้เธอหลอกหรอกนะ อีกอย่างต่อให้ฉันจะทำอะไรเธอก็ไม่รู้อยู่แล้วนี่ ข้าจะเปลี่ยนเจ้าให้เป็นขันทีฮะข้าเป็นผู้หญิง ควบคุมมันไม่สะดวก มันจะง่ายกว่าถ้าเป็นขันที นี่ผู้หญิงคนนี้จะโหดร้ายเกินไปแล้วนะ ประการแรกข้าไม่อนุญาตให้อาบน้ำ ประการที่สองข้าไม่อนุญาตให้เจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นการส่วนตัว <laughs> เป็นเพราะเหตุผลนี้แน่ๆประการที่สามห้ามมีอะไรกับผู้ชายใดๆ ไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงก็ตาม ประการที่สี่อย่าบอกใครเกี่ยวกับการเปลี่ยนจิตวิญญาณของเจ้ากับข้า ประการที่ห้าหากเจ้าไม่มีอะไรจะทำอย่าออกไปข้างนอกเด็ดขาด 36อย่าคิดที่จะเปลี่ยนทรงผมข้าอีก 37 38 39นี่จะพูดถึงปีหน้าเลยมิเนี่ย ไม่ แต่ที่เธอพูดมามันก็ถูก และดูเหมือนว่าเรื่องระหว่างเรากับเธอก็จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ในกรณีนี้ฉันเองก็ต้องเตรียมพร้อมเหมือนกัน ยังไงก็เถอะ เสียดายที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำ ค้นหาบาฝึกหัดหรืออะไรบางอย่าง จดจำและกลับไปฝึกฝน โอเคโฮโลแกรม 100%ไปดีกว่า แค่อย่าทำอะไรให้มันวุ่นวายก็น่าจะพอ เธอก็พูดของเธอต่อไปแล้วกันนะ ฉันไปละ ท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเร็วๆนี้มีการเพิ่มแบบฝึกแบบใดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์บ้าง เมื่อเร็วๆนี้ผู้อาวุโสลำดับที่ 7 กลับมาพร้อมกับแบบฝึกชุดใหม่ วางไว้ในศาลาสูตรเจ้าค่ะ อ๋อนี่แหละที่ต้องการ ดี ถ้างั้นพาเข้าไปที่นั่นสิ เอ๊ะไปเดี๋ยวนี้หรือเจ้าคะ เดี๋ยวนี้ อ๋อท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์โปรดตามเราไปที่เรือเหาะเถอะเจ้าค่ะ yes เยี่ยมมาก กำลังคิดอยู่พอดีเลยว่าจะพูดให้สองคนนี้นำทางยังไง ชึบฟู โอ้โห นี่มันเครื่องมือขนส่งสำหรับผู้ฝึกวิชางั้นเหรอ อยากรู้จังว่ามันจะเคลื่อนตัวยังไง ไป อ้ายแล้วมากโคตรเจ๋งตื่นเต้นสุดๆ แม้ว่าพลังวิญญาณที่นี่จะบางเบา แต่อาหารก็มีความโดดเด่นมาก ศิษย์พี่หญิง ปรมาจารย์ที่บ้าคลั่งและชั่วร้ายนั่นทรงพลังมาก โชคดีที่ข้าหนีรอดมาได้ นอกจากนี้อาวุธเวทมนต์ภาพนี้ก็ค่อนข้างจะพิเศษ วันนี้เจ้ากับข้าจะฝึกฝนร่วมกันในดินแดนอันล้ำค่าแห่งภูเขาหลงหลู่ ตัวละครที่สะท้อนอยู่ในอาวุธวิเศษนี่เหมือนกับผู้ฝึกฝนระดับต่ำของข้าในโลกแห่งการฝึกฝนผู้อมตะเลย ข้าคิดว่าพลังทางจิตวิญญาณในโลกนี้คงหมดไปแล้ว และไม่มีหวังสำหรับความเป็นอมตะ เป็นไปได้ไหมว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าหลงหลู่อะไรนั่นจะยังมีกลิ่นอายพวกนี้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าภูเขาหลงหลู่นั่นมันอยู่ที่ไหนกัน ภูเขาหลงลู่ตั้งอยู่ในประเทศจีน จังหวัด X เมือง X เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับประเทศ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านบรรพบุรุษในตำนานลัทธิเต๋า เป็นที่รู้จักกันดีทั้งในและต่างประเทศในด้านความงดงาม ปราชญ์แห่งเต๋า เพลงหงโบราณ หยินและหยางที่ยอดเยี่ยม มีนักท่องเที่ยวมากมายไปที่นั่นไม่รู้จบ ใคร ใครเป็นคนพูด สวัสดีหลินฟาน ฉันคืออาวู ผู้ช่วยอัจฉริยะของคุณ สวัสดีหลินฟาน ฉันคืออาวู ผู้ช่วยอัจฉริยะของคุณ หลินฟาน ชื่อของเจ้าของร่างนี้เหรอ ธรรมดาอย่างที่คิด เจ้าเป็นจิตวิญญาณแห่งเครื่องมืองั้นหรือ โลกนี้ชักมีอะไรคาดไม่ถึงเสียแล้วสิ ฉันคืออาวู ผู้ช่วยอัจฉริยะของคุณ ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปที่ภูเขาหลงวูที่เจ้าพูดนั่นได้ยังไง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลในโลกใบนี้ บางทีเหตุผลอาจจะอยู่ที่ภูเขาหลงหูนั่นก็ได้ คุณสนใจเรื่องเดินทางด้วยวิธีไหน เครื่องบิน รถไฟ หรือวิธีอื่นๆ ไก่บิน รถไฟ โลกนี้น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ ไม่เป็นไร ข้าอยากเดินไปเอง วางแผนเส้นทางสำหรับคุณเรียบร้อยแล้ว รวมระยะทางประมาณ 1,483.22 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 957 ชั่วโมง หรือประมาณ 40 วัน เดินทางไปทิศตะวันออก 600 เมตร ถึงถนนเจียฟาง จากนั้นไปทางใต้อีก 2.3 กิโลเมตร 40 วันงั้นเหรอ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันของข้ากับผู้ชายคนนี้ เราสองคนจะแลกเปลี่ยนวิญญาณกันทุกๆ 2-3 วัน แม้ว่าข้าจะเดินทางโดยไม่หลับเลย เขาเองก็คงไม่ร่วมมือแน่ๆ น่าเสียดาย ถ้าข้าสามารถไปที่ภูเขาหลงหูและใช้พลังวิญญาณที่นั่นได้ บางทีข้าอาจจะพบวิธีแก้ปัญหานี้ก็ได้ ไปทางตะวันออก 500 เมตร ผ่านหน้าร้านอาหารพระกระโดดกำแพง เดี๋ยวก่อนนะ ข้ามสะพานลอยแล้วเดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้800 เมตร ถึงถนนสี่แยกมุ่งหน้าไปทางใต้
อาวูเดี๋ยวก่อนสิ
ฉันอยู่นี่
เอ้ยพระกระโดดกำแพงที่เจ้าว่า คืออะไรเหรอ
พระกระโดดกำแพง พระกระโดดกำแพงเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองฟูเจียน
อ๋อ จานอาหารสินะ ช่างเป็นชื่อที่หยิ่งยโสยิ่งนัก หากสำนักว่านฝอรู้เรื่องนี้แล้วก็ถ้าจะตื่นเต้นน่าดู
โดยทั่วไปแล้วจะใส่หอยเป๋าฮื้อ ปลิงทะเล ปลา เห็ดนางรมหลวง เอ็น หอยเชลล์ ปลาหมึก ไข่ จากนั้นก็เติมน้ำซุป เนื่องจากพระกระโดดกำแพง มีวัตถุดิบนับสิบ จึงไม่เพียงแต่จะมีรสชาติที่ไม่ธรรมดาแล้ว ยังรักษาคุณลักษณะเฉพาะของตัวเองได้อีกด้วย มีรสชาตินุ่มละมุน เข้มข้น ซับซ้อนแต่ไม่เลี่ยน ส่วนผสมทั้งหมดหมักจากไวน์และหอยนั้นก็มีรสชาติที่ดีมาก ฟังดูน่าอร่อยจัง
ข้าอยากกินเจ้านี่
ได้เลย อ้าวหูสั่งให้คุณแล้ว จะมาส่งภายใน1 ชั่วโมง 20 นาที เพื่อยืนยันการสั่งซื้อโปรดยืนยันลายนิ้วมือของคุณที่ไอคอนลายนิ้วมือด้านบนหน้าจอเพื่อดำเนินการชำระเงินให้เสร็จสิ้น
มาส่งถึงหน้าประตูเลยเหรอ เยี่ยมไปเลย ตรวจสอบลายนิ้วมือ เอิม โอ้เรียบร้อย
หมายความว่าข้าจ่ายเงินด้วยวิธีนี้ได้ ถ้าข้ารู้แบบนี้แล้วก็ข้าคงไม่โกหกคนขายซาลาเปาผู้น่าสงสารคนนั้นหรอก อาหูขอแนะนำชุดสั่งกลับบ้าน ข้าวอบหม้อดิน ปูม้า ต้มยำกั้ง สั่งรวมกันประหยัดค่าส่ง มีอาหารหลายอย่างเลยที่ข้าไม่เคยได้ยิน อยากจะลองทุกอย่างเลย
เอานี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ด้วย อันนี้เอาสองอันเลย
คุณได้สั่งซื้อ 20 คำสั่ง ได้รับฉายา นักชิม ยินดีด้วย การชำระเงินล้มเหลว
อ๋อ นี่ข้าซื้อเยอะเกินไปหรือเปล่า
จงมีชีวิตที่ภาคภูมิใจและมีความสุขอย่างเต็มที่ อย่าใจร้าย รักตัวเองเข้าไว้
ฮะ
คุณพูดว่าอะไร อ้าวหูได้ยินไม่ชัด กรุณาพูดใหม่อีกครั้ง
ไม่เคยมีใครพูดกับข้าแบบนี้มาก่อนเลย ข้ามีพรสวรรค์ อาจารย์เลยพาข้ามาที่ตำหนักสีม่วงตั้งแต่ข้ายังเด็ก และข้าก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่ตั้งแต่นั้นมา นับตั้งแต่นั้นมา มีคนที่อิจฉาและเป็นศัตรูกับข้ามากขึ้น มีเพียงอาจารย์เท่านั้นที่ทำดีกับข้า แต่ระเบียบวินัยนั้นเข้มงวดมากเช่นกัน แต่ตอนนี้กลับ อาวู ขอบคุณนะ
ฉันมีความสุขที่ได้ช่วยคุณ ถ้ามีอะไรมาคุยกับฉันได้นะ
ถ้าอย่างนั้นช่วยบอกฉันเกี่ยวกับโลกนี้หน่อยสิ
ได้เลย คุณต้องการรู้เรื่องอะไรบ้าง
ถ้าอย่างนั้นอย่างแรกเลย ของวิเศษที่เจ้าอาศัยอยู่ เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เป็นเพียงอาหารของคนธรรมดาสินะ
และเรือเหาะเหล็กเหล่านั้นเรียกว่ารถยนต์ ซึ่งเป็นวิธีการขนส่งสำหรับคนทั่วไปเช่นเดียวกับรถไฟและเครื่องบิน ข้าต้องยอมรับเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์เหล่านี้ในโลกดึกดำบรรพ์ได้
นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ข้าไม่ได้คุยกับใครสักคน
อาวูข้าอยากจะรู้
ขออภัยหลินฝาน ตอนนี้แบตเตอรี่ของอาวุกำลังจะหมด ไม่สามารถคุยกับคุณต่อได้แล้ว กรุณาติดต่อมาอีกครั้งหลังจากชาร์จแบต
ชาร์จ หมายถึงแหล่งพลังงานของเจ้างั้นเหรอ เราจะเติมพลังงานให้เจ้าได้ยังไง
โทรศัพท์กำลังจะปิดลงใน1 นาที
ปิดลง1 นาที นานแค่ไหนเนี่ย อาวู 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 ตอบข้าหน่อยไม่นะ ชาร์จยังไง บอกข้าที
ให้ตายเถอะ ถ้าข้ามีพลังวิญญาณ บางทีข้าอาจจะชาร์จโทรศัพท์นี้ได้ด้วยการไล่เวทสายฟ้า
อาวู อยู่กับข้าก่อน
กำลังจะปิดตัวลง 10 9 8
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
7 6 5
อาวู ฮะ
4 3
เร็วเข้า ช่วยนางด้วย
2 1
โถยฉันก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้น ที่แท้ก็แค่แบตหมด อีกนานไหมกว่าแบตจะเต็ม อีก 35 นาทีก็เต็มแล้ว เอ้ย เป็นเยาวชนน่ะไม่ควรเล่นมือถือให้มันมากนะ เล่นให้มันน้อยๆลงหน่อย ทำเอาฉันอึ้งเลย ขอบคุณ เจ้าคือ อะไร ลืมฉันเร็วจังเลยนะ ฉันคือตำรวจที่ตามจับนายครั้งที่แล้วไง อูตั๋วกง จำฉันไม่ได้เหรอ
ชิ หลังจากนั้นเจ้าเหรียญฝานั้นถูกจับงั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วง ฉันมาหานายเพื่อสืบคดี ฉันไปที่ห้องของนายมาแล้ว แต่ไม่คิดว่าเพื่อนของนายจะบอกว่านายเพิ่งย้ายออกมา แล้วก็ได้รู้จากคุณโจนาว่านายเช่าห้องพักของเธออยู่ สภาพแวดล้อมดูดีเลยนี่ หัวหน้าครับ เฮ้ย อะไร เอะอะอะไรกัน เจ้าหน้าที่ทางฝั่งใต้ บอกว่าพบแล้วครับ เจอแล้วเหรอ จับได้หรือยัง กำลังตามจับอยู่ครับ ชิ ถ้ามันหนีไปได้แบบนี้ แสดงว่ามันต้องรู้ตัวแน่ๆ หลังจากนี้ไปคงจับได้ยากขึ้น จับใครงั้นเหรอ ผู้ลี้ภัยน่ะ ฉันขอตัวไปดูก่อนก็แล้วกัน ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือ แค่มาบอกข้า ข้าจะช่วยเจ้าเอง ข้าหลินฝาน ไม่เคยเป็นหนี้บุญคุณใคร ถ้าจำเป็นข้าจะทำให้ <laughs> เจ้าหนู เอางี้ถ้าอย่างนั้น ช่วยคำนวณให้ฉันทีสิ ว่าผู้ลี้ภัยพวกนั้นไปหลบอยู่ที่ไหน อยู่บ้านก็อย่าดื่มมั่วซั่วล่ะ ไม่ทำตัววุ่นวายเข้านั้นก็ถือว่าช่วยเราได้แล้ว ตกลงนะ ไปละ ใช้ที่อยู่ของพวกมันเป็นศูนย์กลาง จากนั้นก็ตรวจสอบรอบๆภายใน1 กิโลเมตร ครบ ฮะ ทำไมรถส่งของถึงได้เยอะจัง ดูเหมือนว่าจะไปส่งที่บ้านของเด็กหลินฝานคนนั้นนะครับ นั่นมันธิดาศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ ข้าได้ยินมาว่านางออกจากการฝึกฝนมาทำอะไรที่นี่กัน
เจ้าไม่เคยได้ยินข่าวลือหรือ นางน่ะฝึกฝนล้มเหลวหงุดหงิดสุดๆเลยล่ะ
แต่ทางนี้มันไปที่ศาลาสูตรไม่ใช่หรือ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ ครั้งนี้ฉันจะต้องไม่กลับไปมือเปล่า ต้องหาตำราโกงในศาลาสูตรนี้ให้ได้ ถ้าฉันเรียนรู้ได้สักหนึ่งกระบวนท่าหรือครึ่งกระบวนท่า ฉันอาจจะกลายเป็นผู้ฝึกฝนอมตะเพียงคนเดียวบนโลกก็ได้ <laughs> ไม่ ตอนนี้ฉันเป็นธิดาศักดิ์สิทธิ์ผู้สง่างาม ต้องสง่างามเข้าไว้ เรือหอนี่เร็วดีจัง คัมภีร์น่าจะอยู่ในป่าหลังกระท่อมนี่แน่ เอ๊ะ ฮะ นี่น่ะเหรอศาลาสูตร <laughs> ต่างจากที่คิดไว้เยอะเลยฮะ ถามรูปปั้นข้างหน้านี่ก็เหมือนอย่างกับสิงโตทางเข้าโรงแรม ไม่สิ บางทีสองคนนี้อาจจะเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในโลกแห่งการฝึกฝนอมตะก็ได้ ยังไงก็เคารพไว้ก่อนก็ดี ตำราสูตรโกงฉันมาแล้ว ด้วยพื้นฐานการบ่มเพาะของเด็กสาวคนนี้ และสัมผัสแห่งสวรรค์ นางไม่น่าจะค้นพบการมีอยู่ของเราได้ น่าสนใจ น่าสนใจ
นะนี่มัน
คือโลกแห่งการบ่มเพาะอย่างแท้จริง นี่มันพื้นที่มิติในตำนาน
โอ้ยแล้วศาลาใหญ่ขนาดนี้ ฉันจะไปหาคัมภีร์โกงได้ที่ไหน ศิษย์น้อง เอ๊ะ ศิษย์น้อง นั่นเจ้าจริงๆด้วย
สวยแล้วไง จู่ๆก็เจอคนรู้จัก
วันนี้ศิษย์น้องอารมณ์ไหนหรือ เหตุใดถึงมาที่ศาลาสูตรได้ล่ะ ข้าได้ยินมาว่าศิษย์น้องเล็กออกมาจากการบ่มเพาะ ข้ายังรู้สึกกังวลอยู่เลย ออร่าของนางกลับแข็งแกร่งขึ้นมาอีก ถ้าไม่เห็นด้วยตาตัวเอง คงไม่อยากเชื่อเป็นแน่ ฉันไม่เป็นไร
ดูจากที่เธอปฏิบัติกับฉันดีขนาดนี้ คงจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วมั้ง แถมยังเรียกฉันว่าศิษย์น้องเล็กอีกต่างหาก
พอดีเลย ฉันมีเรื่องอยากจะถามศิษย์พี่ซะหน่อย เอ๊ะ ถามข้าเหรอ เมื่อกี้เรียกข้าว่าศิษย์พี่งั้นเหรอ นี่นางจะใช้ประโยชน์จากข้าสินะ ผู้หญิงคนนี้หน้าด้านสิจริง ข้าเป็นถึงศิษย์พี่แต่กลับทำได้ไม่ดีเท่านาง ท่านคิดว่าในศาลาสูตรนี่คัมภีร์ชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นไหนมีค่ามากกว่ากัน ศิษย์น้อง เจ้าหมายความว่าอย่างไร โดยธรรมชาติแล้ว ผู้ที่อยู่ชั้นสูงสุดและชั้นที่7ย่อมมีค่ามากกว่าสิ อย่างนั้นเหรอ
เข้าใจแล้ว งั้นฉันจะตรงไปที่ชั้น7
ขอบคุณนะศิษย์พี่ เอ๊ะ ขอบคุณเหรอ วันนี้นางดูแปลกๆแฮะ
แน่นอนว่ามันก็เหมือนกับโลกแห่งการบ่มเพาะอมตะทั่วไป พื้นฐานอยู่ชั้นล่าง สมบัติอยู่ชั้นบน
ชั้นที่2ชั้นที่3
โห นี่อย่างกับห้องสมุดมหาลัยเลย
เริ่มสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกๆแล้วสิ ชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่6ชั้นที่7หรือไม่ฉันก็อาจจะคิดง่ายเกินไป
นี่คือหยกในตำนาน ท่านสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ด้านในได้ เพียงแค่ถ่ายเทพลังวิญญาณของท่านเข้าไป
ไปดูชั้นล่างสุดดีกว่า สาราสูตรชั้นที่1
จุดเริ่มต้นของหนังสือเหล่านี้สูงส่งเกินไป พวกเขามักจะสอนผู้คนให้แปลงร่างและปรับปรุงอาวุธ และแม้แต่คนที่ต่ำที่สุดก็ต้องฝึกฝนในดินแดนสมบัติชีพจร ถ้ากลับไปโลกแล้ว ฉันจะไปหาดินแดนเส้นเลือดจิตวิญญาณได้ที่ไหนกัน นั่นมันธิดาศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาที่ชั้นล่างแล้วหาหนังสือทีละเล่มแบบนั้นล่ะ คนอย่างพวกเราจะไปเข้าใจความคิดของธิดาศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ไม่เคยได้ยินหรือไง สุดยอดคัมภีร์น่ะ มักจะอยู่ในชั้นที่หนึ่ง มันอาจจะปะปนอยู่กับคัมภีร์ธรรมดาธรรมดาก็ได้ สุดยอดคัมภีร์เหรอ ตอนนั้นไม่เห็นจะสมเหตุสมผลเลย
แต่ไม่รู้ล่ะ ไม่แน่มันอาจจะมีก็ได้ ข้าไปหาดีกว่า
รอก่อนสิ ข้าไปด้วย
เป็นแบบนี้เองสินะ ข้าเองก็เคยได้ยินคำล่ำลือมาอยู่บ้าง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สุดยอดคัมภีร์จะมาปรากฏตัวปะปนอยู่กับคัมภีร์ธรรมดาธรรมดา ว่าแล้วเชียวว่าวันนี้นั่งดูแปลกๆ ถ้าเป็นแบบนี้ข้าเองก็คงต้องหาเหมือนกัน
บทสุดท้ายของอดีตสหายเต่ามาแล้ว ตามหามาตั้งนาน
ตำราเวลาเป็นสัตว์ของสัตว์วิญญาณและการดูแลหลังคลอด
คู่มือเวทปฏิบัติสำหรับเยาวชน สูตรอาหารพลังจิตต่ำ เอ้ย นี่มันลายมือของอาจารย์ไม่ใช่เหรอ คนพวกนี้นี่มันอะไรกัน ยังอยู่ในระดับทักษะกันอยู่หรือยังไง แล้วนิยายเกี่ยวกับการบ่มเพาะอมตะเนี่ย มันเกินไปไหม ฉันแค่มองหาหนังสือที่สามารถเอาไปฝึกในโลกได้ก็เท่านั้น อีกอย่างหนังสือระดับล่างสุดก็ยังใช้ไม่ได้ แม้แต่สูตรอาหารก็ยังใช้สมอายุพันปีเป็นส่วนผสมหลักเอ้ย ถ้ากลับไปแล้วฉันจะไปฝึกอะไรได้ล่ะเนี่ย หากท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์ได้หนังสือแปลกๆจากศาลาสูตรไปแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในการต่อสู้ก็ได้นะ พวกเจ้าจะไปสนใจทำไม ยังไงโอรสศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ต้องแข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่แล้ว จะพูดแบบนั้นได้ยังไง ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานี่กลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ คืนยังเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่แน่ โอรสศักดิ์สิทธิ์อาจจะแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ได้ เจ้าว่ายังไงนะธิดาศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ศาลาสูตรอย่างนั้นหรือ ขอรับ ข้าได้ยินมาว่าธิดาศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากชั้น7จากนั้นก็มาที่ชั้น3หาหนังสือทีละเล่ม จากนั้นก็ไปที่ชั้น1ชั้นไหนนะ ชั้น1ขอรับ ชั้น1คราวนี้จื้อเชียวได้ออกมาแล้ว แม้ว่าทักษะจะยังไม่บรรลุ แต่ระดับก็ได้เพิ่มขึ้นแล้ว เจ้าเองก็ต้องพยายามให้มากขึ้น อีก1 ปี การต่อสู้เพื่อชิงลำดับที่1จะเริ่มขึ้น ข้าจะรอดู คัมภีร์ในศาลาสูตรก็มีแต่คัมภีร์ขยะขยะ หรือว่านางจะเจอคัมภีร์ที่ทำให้นางสามารถบรรลุได้ เตรียมเรือ ข้าจะไปที่ศาลาสูตร โอ้ยที่อะไรเนี่ย คนพวกนี้มันจะข้างวิชากันเกินไปแล้ว ชึบ <laughs> ขอโทษทีนะศิษย์พี่ศิษย์น้อง ฉันไม่ได้หลอกพวกคุณนะ ฉันแค่อยู่ในนั้นแล้วมองไปรอบๆก็เท่านั้นเอง แต่ขอบคุณพระเจ้าในที่สุดก็หาเจอ พื้นฐานทั่วไปของการฝึกศิลปะการต่อสู้ มันเป็นหนังสือศิลปะการต่อสู้สำหรับมนุษย์โลก ไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดสนใจ เจ้า นี่มันดีสุดๆไปเลย เจ้า เหมาะสำหรับมนุษย์โลกแบบฉันสุดๆ เจ้า ขอโทษ ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉีจือเชียว เจ้าบ่มเพาะเป็นเวลานาน ทักษะพัฒนาขึ้นมาก ไม่จริงนะ คนรู้จักอีกแล้วเหรอ โลกแห่งการบ่มเพาะอมตะเนี่ยจะเล็กไปไหม ขอดูหน่อย ฮะ ว่าตอนนี้เจ้าฝึกฝนถึงระดับไหนแล้ว เอ๊ะ นี่มันพลังของโอรสศักดิ์สิทธิ์นี่ โอรสศักดิ์สิทธิ์กับธิดาศักดิ์สิทธิ์กำลังต่อสู้กันอยู่ข้างนอก อะไรนะ หรือว่าท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์จะได้หนังสือศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วจริงๆนะ ไม่รู้สิ เราไปดูกันเถอะ อ๋อ มีโชว์ดีๆให้ดูซะแล้ว ให้ตายเถอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนคนนี้เป็นใครกัน มองอะไรท่าไม่เห็นเลย ไม่รู้จะสู้ยังไงด้วยสิ หรือว่าฉันจะต้องมาตายที่นี่ มาเลย แสดงพลังของเจ้าให้ข้าดูหน่อย ฉีจือเชียว